ไปโดนโซนออฟฟิศ อี พี นี้ เราจะพาไปกินของอร่อยย่านคลองเตย
นี่นี่นี่จิ้มกันคนละชิ้น โชว์โชว์โชว์
กล้องไหนกล้องนี้
โหพี่เขาอยากให้เขาเปิดทุกวันเลยอ่ะ
กับอาชีพผู้จัดการค่ายเพลง อาชีพที่เหมือนได้ดูคอนเสิร์ตทั้งปี ได้ใกล้ชิดศิลปินนักร้องเล่าแบบหมดเปลือก กว่าจะออกมาสู่เบื้องหน้าที่สนุกได้ขนาดนี้ต้องเจออะไรบ้าง
ดูจริงจังไหมพอพูดเรื่องงานขึ้นมามันดูจริงจังเลย
ดูแบบไม่ professional look มันมาเลย
ฟังเพลิน กินเพลิน คงคอนเซปต์แบงค์แดงมีทอนแน่นอน So Happy Granola Bite ทำจากวัตถุดิบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่มีโซเดียม พกง่าย กินเพลินจนหยุดไม่อยู่ สั่งไปลองชิมกันได้นะทุกคน สแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยค่ะ The little things that make you so happy.
ไปโดนโซนออฟฟิศคลิปนี้เราอยู่กันที่ The Parq อโศกค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็คือตรงสี่แยกคลองเตยเลย และคนที่จะพาเราไปกินในวันนี้เป็นรุ่นพี่ของเพชรเองค่ะทำงานที่ตึกนี้เลยทำงานอะไรทำที่ไหน เดี๋ยวให้เขาเล่าให้ฟังค่ะเพราะเพชรก็ไม่ค่อยแน่ใจรายละเอียดเหมือนกัน ในคอนเซปต์แบงค์แดงมีทอนใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่องของเรานะคะฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคนทุก subscribe มีความหมายกับเพชรจริง ๆ ค่ะ คอมเมนต์คุยกันก็ได้นะคะ เพชรพร้อมตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พี่เขาลงมาเจอเพชรข้างล่างแล้วนะคะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะหญิงค่ะ
พี่หญิงทำงานอะไรอยู่ที่นี่คะ
เป็น marketing ค่ายเพลงค่ะ แต่ว่าหน้าที่ดูดูจะจะเยอะนิดนึงจนคนต้องสงสัยว่าทำอะไรอยู่ที่นี่
จริงคือหลักๆที่อยากจะมาถ่ายกับพี่หญิงวันนี้เพราะอยากรู้ว่าตกลงทำอะไรอะคือชีวิตพี่หญิงใน ไอ จี มันดูโลดโผนผาดโผนชีพจรลงเท้า
<laughs>
เดี๋ยวก็อยู่นู่นเดี๋ยวอยู่ทวีปนู้นเดี๋ยวอยู่ทวีปนี้คือแบบดูคิวทอง
จริงใช้ชีวิตแบบ
ไม่แพ้ศิลปินที่ค่ายเพลง
เออคนงงคนงงว่าเอ๊ะวันวันนี้อยู่ไหนนะอยู่ไทยปะนะ
จะบอกว่านี่คือต้องขอคิวแบบดาราเลยนะวันนี้ตอนนี้
ใช่คิวทองมาก
และพักเที่ยงที่พี่หญิงว่า ใช่ก็
อืม
ออฟฟิศพี่หญิงแถวนี้ก็คือที่ The Parq เนอะ
ใช่ค่ะตึก The Parq ค่ะคลองเตย
วันนี้อยากจะพาไปกินสักกี่ร้านคะพี่หญิง
จริงๆก็ประมาณสองสามประมาณนี้
สองสามร้านเอาเท่าที่เรากินไหว
เอาเท่าที่ไหว
โอเคก็เดี๋ยวไปกินที่ร้านแล้วก็เดี๋ยวชวนพี่หญิงคุยเพราะจริงๆอยากรู้ว่าทำอะไรกันแน่อะตกลงแบบเฮ้ยมันดูเป็นงานที่น่าสนใจแล้วก็แบบชีวิตดูมีสีสันมาก
<laughs> ได้เลย มีสีสันจริงค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
ได้โอเคเดี๋ยวไปที่ร้านกันเลยค่ะเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งตรงข้ามใช่ไหมพี่หญิง
ไปใช่แล้ววัน
โอเคตอนนี้เราอยู่ตรงข้าม The Parq แล้วนะคะเรากำลังจะไปร้านตามสั่งกันใช่ไหม
ใช่
มันมีร้านเกาหลีด้วยนะเนี่ยเพิ่งเห็นดูดีอ่ะถึงแล้วอุ้ยมีหมูสะเต๊ะด้วยสวัสดีค่ะ มากินบ่อยจนเจ้จำได้
เพราะว่าเมื่อก่อนจะมาเป็นแก๊งแต่ว่าตอนนี้มีเพื่อนคนหนึ่งออกไปละก็เลยทำถึง
อืม แสดงว่าคนนั้นตัวจริง
ตัวจริงตัวจริงเป็นคนบุกเบิกร้านนี้ค่ะคนนั้นคือเพราะว่าตอนมาทำงานแรกๆอ่ะก็ไม่รู้ว่ากินอะไรใช่ไหมแล้วก็แบบมีน้องในทีมเลยอย่างเงี้ยเออนางก็พามาร้านนี้ว้าวมากเหมือนกัน
<laughs> อ่า อืม
อืมแต่ว่าต้องอดทนเพราะว่ามันร้อน <laughs> แต่ว่าอดทนนิดนึง
จริงค่ะ จริงค่ะ โอเค ก่อนที่จะกินพี่หญิงแนะนำเมนูก่อนจ้า
จริงๆแล้วเจอุ๋ยเนี่ยเขาดังหมูก้อนทอด
อืม
มากๆแล้วก็เป็นแบบคือมันก็จะเอาหมูก้อนทอดมาทำอะไรได้หลายอย่างอะไรเงี้ยปกติพี่ก็จะสั่งแบบผัดขี้เมามาม่าหมูก้อนหรือข้าวผัดหมูก้อนหรืออะไรอย่างงี้นี่ก็เลยสั่งหมูก้อนทอดแยกมาด้วยเออกินให้หนำใจ
อืม ดู ดูหมูก้อนสวยงาม
ใช่ สวยงามอันนี้อันนี้ต้มยำต้มยำเจ๊อุ๋ยก็อร่อยมันก็เป็นแบบ
อ่ะ ต้มยำดูดี
น้ำข้นเออต้มยำทะเลที่ถูกต้อง
เป็นต้มยำที่ถูกต้องมากๆ กุ้งนี่คือโค้งงอนอย่างดีไซซิ่งถูกต้องมาก
<laughs>
อ่ะ อันนี้คืออะไรคะ
แล้วก็อันนี้ผัดขี้เมาค่ะ
ผัดขี้เมา
ใช่คือผัดขี้เมาเจ๊อุ๋ยก็อร่อย แล้วก็จะมีข้าวผัดนี่แหละใช่แต่ปกติอะพี่จะสั่งข้าวผัดปลาสลิดแต่ว่าวันนี้ปลาสลิดไม่มีปลาสลิดก็คือเป็นอีกเมนูหนึ่งที่
ข้าวผัด อืม
ที่สั่งกันบ่อยอะไรเงี้ยข้าวผัดปลาสลิดกะเพราปลาสลิดอะไรอย่างนี้
รอบหน้าเดี๋ยวเพชรจะมาลองปลาสลิดค่ะ
ใช่แล้วก็นี่อะไรนะหมูสะเต๊ะที่เราเพิ่งสั่งมา
หมูสะเต๊ะเขาจะขายแค่พุธกับศุกร์เท่านั้น โชคดีว่าเจอพอดีนะคะหมูสะเต๊ะสิบเอ็ดไม้ร้อย
เย่
มีราคาเดียวเซตเดียว โอเคกิน
นี่วันนี้โชคดีมากเลยนะคนน้อยเพราะปกติคนเยอะมากแล้วแบบรอคิวนานมาก
โชคดีว่าเราว่าเพราะว่าเรามากันเร็วด้วยเนี่ยตอนเนี้ยคนอะเริ่มเริ่มเริ่มมา
เออ ใช่ ถูกถูกถูก
ขอกินหมูสะเต๊ะก่อนหมูสะเต๊ะคือไม้ไซส์กำลังดีเลยอะแล้วก็ดูเนื้อเยอะไม่ได้มีแค่มันแล้วก็ไม่ได้บางๆ
ก็จริง
อืม หืม ผู้หญิงอร่อยมาก
จริงเหรอ
อืมเอาเลยเอาเลย
คนเยอะแล้วว่าคนมาแล้วอะ
จริงคนมากันเต็มร้านแล้วอะ หอมอันนี้พอเป็นข้าวผัดหมูก้อนเขาก็จะเอาหมูเหมือนเป็นมายีๆหน่อยเนาะ
เออใช่
อืม
ก็เหมือนกันถ้าแบบผัดขี้เมาเขาเอาหมูมาอะไรเงี้ยกะเพราหมู
อืม คือหมูก้อนอร่อยมากคือหมูเขาก็จะแบบมีใส่กระเทียมมาด้วยนะแล้วก็ทอดไปพร้อมหมูเลย
นี่ปลาหมึกชิ้นใหญ่ นี่เป็นร้านแรกแบบที่มากินตอนมาทำงานที่นี่เลยนะเออ
พี่หญิงทำงานที่นี่นานยัง
ตุลานี้น่าจะปีที่สี่แล้วค่ะ นานเหมือนกันนะคือในความรู้สึกรู้สึกมันผ่านไปเร็วมากเลย
เราออฟฟิศคืออยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกเลยปะ
ปีที่สี่ ออฟฟิศเพิ่งย้ายมา
อืม
ด้วย
ขอแอบชิมต้มยำเป็นต้มยำกุ้งกับปลาหมึกเนาะ
เอาอะไรนะ
โอ้พี่เขาอยากให้เขาเปิดทุกวันเลยอ่ะ
<laughs>
คือถ้าอยู่แถวนี้เขาคงได้มาฝากท้องร้านนี้ประจำแน่ๆปกติทำงานอยู่เบื้องหลังใช่ปะนี่เป็นครั้งแรกที่มาออกเบื้องหน้าปะ
อืม ครั้งแรก
เป็นเกียรติมากค่ะ เป็นเกียรติมากค่ะ
ครั้งแรกค่ะ เคยเห็นตัวเองแบบตามในทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยบ้างแต่ก็จะเป็นหน้าที่แบบไม่ค่อยสวยอะเหมือนแบบยุ่งอยู่แล้วแบบ
โดนแอบถ่ายปะ
เออมันก็จะไปติดตามแบบกล้อืง
อ ม วันนี้หน้าสวยๆนะคะ
เออวันนี้มาเป็นคนปกติที่แบบไม่ได้อยู่ในโหมดทำงาน
ใช่ ขอกินอันนี้บ้าง อาหารเจ๊แพงไหมพี่หญิง
ไม่ค่ะหกสิบเลยอ่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าคือได้เครื่องเยอะเลยนะคะคือ
ใช่ใช่ใช่
กุ้งเป็นกุ้งปลาหมึกเป็นปลาหมึกเลยอะ
หกสิบเจ็ดสิบ
โอ้ราคาดีราคาดี นี่ อืม อืม
อร่อยเผ็ดไหม
อร่อยเผ็ดตัวขี้เมาคือแบบกลิ่นเครื่องชัด
กับข้าวเราก็กินกับข้าว
เผ็ด หอมอร่อย
อร่อย
อร่อยทุกเมนูเลยอะ นี่นี่นี่จิ้มกันคนละชิ้น โชว์โชว์โชว์
กล้องไหนกล้องเดียว
กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ อืม ใหญ่มาก หมูก้อนอร่อยมาก กินเป็นก้อนใหญ่ยิ่งอร่อยขึ้นไปอีก
อ๋ออร่อยว่ะ
แล้วอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบพริกไทยมากอะรู้สึกว่าหมูก้อนเขาไม่ได้กลิ่นพริกไทยฉุนขนาดนั้น
มันน้อยอะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวกินกันแล้วก็เดี๋ยวไปร้านต่อไป มื้อนี้นะคะ เอ่อ มาม่าเกลี้ยง
เกลี้ยงเลยอ่ะ
เกลี้ยงเกลี้ยงค่ะ
<laughs> เกลี้ยงจริง โอ้ย
มาม่ากับข้าวหกสิบบาท
ทุกอย่างหกสิบ
ต้มยำเท่าไหร่นะพี่หญิง
ต้มยำหนึ่งร้อยค่ะ
ต้มยำหนึ่งร้อยหมูสะเต๊ะหนึ่งร้อยน้ำขวดละสิบบาท ราคามิตรภาพนะคะ ได้ปริมาณดีค่ะ หมูก้อน หมูก้อนก้อนเท่าไหร่อ่ะ
ก้อนละยี่สิบ
อ๋อ หมูก้อนก้อนละยี่สิบก็เลยเป็น
สามก้อนหกสิบเหมือนกัน
อืม โอเค เดี๋ยวร้านต่อไปก็เดินไม่ไกลใช่ไหมพี่หญิง
ไม่ไกลค่ะเดี๋ยวเดินไปตรงนี้
อยู่ในเวิร์กแถวนี้เลย เรียกได้ว่าเจ็ดวันเจ็ดล้านได้เลยนะเวิร์กนี้
เออจริงจริงได้อยู่ได้อยู่
ของกินเยอะจริงๆ ร้านนี้บอกเลยว่าอยู่คู่ย่านนี้มานานมากก๋วยเตี๋ยวเป็ดเต้นระบำ โอเคเมนูพี่หญิงจัดเลย
เราสั่งบะหมี่นี่แหละค่ะ
บะหมี่ค่ะ
บะหมี่เอามีกลมกับแบน
แบนค่ะ
แล้วก็ไส้แก้วค่ะเนื้อเป็ดค่ะเอาคะน้าด้วยค่ะ
คณะจีนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ จริงๆเขาก็มีหลายอย่างนะคะร้านนี้มีมีแบบอบหม้อดินนู่น่นี่นั่น
ใช ซึ่งจริงๆถ้ามากลางวันก็ก็กินเป็นเป็นชามนั่นแหละเป็นของใครของมันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นชามคนละชาม ใช่แต่เรามาหลายคนเดี๋ยวเราแชร์แชร์กันนะคะ
เรามาหลายคนเรามาหลายคน
นี่ระหว่างรอเดี๋ยวมาชวนพี่หญิงคุยดีกว่าว่าตกลงแนะนำตำแหน่งพี่หญิงอีกรอบเออคุยเรื่องงานพี่หญิงกันดีกว่า
เออ ลืมไปเลย อ่ะจริงๆเป็น marketing ค่ะเป็น marketing ค่ายเพลงค่ายเพลงสากลแต่ว่าแต่ว่ามีในประเทศไทยอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีศิลปินไทยด้วย
อืม อืม
อ่าใช่แล้วเออเราก็เลยต้องดูแลใน part ของแบบ international ของเขาด้วยก็คือเขามีทัวร์มีการไปแบบ Asia tour ต่างประเทศจริงๆแล้วที่ไปไกลสุดน่าจะเป็นเนี่ยเพิ่งกลับมาจากอเมริกาใต้เมื่อเมื่อเดือนเนี่ยเออเดือนเดือนเดือนหกเออเดือนหก
สองเดือนเดือนสองเดือนที่ผ่านมาที่ตอนนั้นพี่ยังทักมาถาม
ใช่ใช่ใช่
ไปกันเป็นกองเลยเนาะ
งงมากเออเพราะว่าไปกันสิบกว่าคนแล้วแบบว่าการเป็นการไปอเมริกาใต้ที่ค่อนข้างยาวนานมากเพราะว่าไปประมาณสองอาทิตย์อะสิบสิบห้าวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลายประเทศหลายเมืองมากแล้วก็รู้สึกจะห้าโชว์สี่ประเทศเออแล้วก็มีการแบบบินในนั้นก็เลยยังไปถามทักไปถามเพชรอยู่เลยว่าแบบเอ้ยมันใช้เงินอะไรยังไงแต่ละประเทศมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย first time
อืม อืม มันยากเนอะ มันมันไม่ได้แบบเหมือนเราอะ
มันไม่ได้ไม่ง่ายเออคือมันไม่ได้แบบว่า
ใช่
พี่มีความรู้สึกว่ามันเป็นประเทศที่แบบไม่ใช่ไม่ใช่ใครจะไปก็ไปได้ มันต้องแบบ planning ดีวางแผนดีเลยอะอาจจะเขาจะช็อกนิดนึง
ใช่
อยู่เหมือนกัน
ใช่
<laughs> เออแต่ต่อไปสนุกนะรู้สึกแบบเออก็มันก็สนุกนั่นแหละคือมันจะเป็นประสบการณ์ที่ในชีวิตเราไม่ได้จะเจอกันง่ายๆ คือมันไม่ใช่ใครจะเจอกันง่ายๆอ่ะ
ถูกต้อง แล้วไม่มีวันลืม <laughs> งั้นหลักๆตอนเนี้ยดูเรื่องทัวร์เป็นหลัก
แล้วไม่มีวันลืมจริงใช่
world tour เป็นหลักเลยเนอะ
ใช่ตอนนี้ดูทัวร์เป็นหลัก จริงๆแล้ว marketing ของค่ายเพลงเนี่ยงานหลักมันคือทำโปรโมทศิลปิน คือดูในภาพของเรื่อง branding เรื่องการโปรโมทเพลง เรื่องทุกอย่างที่มันแบบเกี่ยวกับศิลปินหนึ่งคนเนี่ยแหละค่ะ
อืม
เออแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าแบบกิจกรรมที่มันเข้ามามันจะมีอะไรใครเหมาะสมกับอะไรทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ละศิลปินมันก็ก็จะไม่เหมือนกันอะเออคือเคยมีคนพูดว่ามันเป็น Marketing ที่ไม่ใช่ Marketing Product คือศิลปินเนี่ยคือ Product แต่มันไม่ใช่เหมือน Product ที่มันเป็น Physical Product อาหารเครื่องใช้เครื่องอุปโภคคือมันไม่เหมือนเลย
อืม
เพราะว่า Product ของเราเนี่ยมันดันมี
มีมีชีวิตมีความคิด
ชีวิต มีจิตใจมีความรู้สึก
<laughs> มีจิตใจ
เออ มีในเรื่องของแบบอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันทำให้ปัจจัยที่ทำงานอ่ะมันมันเลยต่างจากการทำ Marketing ของของ Product ทั่วไปอะไรเงี้ยนั่นแหละมันเป็นพี่ว่ามันเป็นเสน่ห์ของมันนะดูจริงจังไหมพอพูดเรื่องงานขึ้นมามันดูจริงจังเลย
ดูแบบไม่ professional look มันมาเลย
มันสอนให้เป็นอย่างนั้นแน่เป็นไงเดี๋ยวมาดูไม่น่าจะถือไง
เออแค่แค่ไม่แค่แค่พอพี่พูดเรื่องงานพี่พี่เอามือทำอย่างนี้แล้วอะ
มือไม้มันแบบเออ
โอเคป่ะเดี๋ยวเรากินไปคุยไปกันต่อ
ไม่ได้ เออลองกินไปคุยไป
อาหารมาไวมากค่ะร้านนี้เราสั่งมา sharing กันเนาะหญิง
ใช่
มีเนื้อเป็ดพะโล้ไส้แก้วบะหมี่แล้วก็ผัก
อ่าฮะ
เชิญเลยค่ะพี่หญิง
ไป
ไส้แก้ว
น่าจะเออจริงๆแล้วเขาร้านนี้เขาดังไส้นะเห็นคนที่ชอบมาชอบชอบสั่งไส้กัน
อืมไส้แก้วเป็นเมนูที่
แต่พี่ก็ไม่ได้เป็นแบบไส้ lover ขนาดนั้น
ที่เพชรชอบกินนะถ้าเป็นไส้แก้วอ่ะมันจะรู้สึกกรึบกรึบดีอะ
เออ ใช่ใช่ใช่
จิ้มต้องจิ้มกับน้ำจิ้มปกติจิ้มกันปะ
ยืม
จิ้มเนาะ
อืมอร่อยอ่ะ <laughs> อร่อยเอออร่อยว่ะ
อร่อยไส้แก้วมันจะกรึบกรึบอืมอืม
อร่อย
มันหนากำลังดีเนาะอืมโหแบบนุ่มมากอร่อยเลยอ่ะอันนี้เป็นบะหมี่ที่เป็นเส้นคลุกเนาะเขาแบบคลุกซอสมาแล้วด้วยแล้วก็มาประกอบร่างกันได้เลย
เป็นใช่
<laughs> มีน้ำเป็ดพะโล้นะคะแล้วก็มีกระเทียมเจียวกระเทียมเจียวดูดีเหมือนเป็นกระเทียมเจียวที่ทำสดอืมตัวเส้นมันมีรสชาติอยู่แล้วอ่ะเรารู้สึกว่าใส่น้ำจิ้มอีกนิดนึงเปรี้ยวๆอ่ะเข้ากันเลยอร่อยอ่ะเล่าเรื่องทำทัวร์ก่อนแล้วอยากรู้ว่าการเป็น marketing ที่ต้องไป world tour อย่างเงี้ยหน้าที่พี่คืออะไรบ้างอะหรือพี่เป็นหัวหน้าทีม
<laughs> ใช่ถูกต้อง <laughs> เข้าใจถูกแล้ว
พี่คือหัวหน้าทีมที่จัดการทุกอย่างเหรอ
ใช่ค่ะ
จองทุกอย่าง
ทุกอย่างมันเรียกว่า tour manager เนาะ
ไม่ใช่ marketing อีกต่อไป
เออไม่ใช่ marketing อีกต่อไปแต่จริงๆแล้วอะ base มันก็เริ่มมาจาก marketing อะแหละเพราะว่าก่อนที่เราจะมีทัวร์เราก็ต้องรู้แต่ flow การประกาศขายบัตรอะไรยังไงนี่นั่นนู่นพวกเรื่องของการโปรโมททัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะการทำ พี อาร์ ในเรื่องของทัวร์อันนั้นก็คือจะเกิดขึ้นก่อนที่จะไป มันก็จะแบบอ่ะแต่ละแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางทางเราก็ต้องดูกับโปรโมเตอร์ว่าเออเขาจะขายยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากจบโปรนั้นเราก็จะมาต้องในระหว่างนี้เราก็เตรียมเตรียมเตรียมทัวร์ไปด้วยเนาะสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องดูแลจัดการเรื่องโลจิสติกทั้งหมด
อืม
คือคำว่าโลจิสติกของทัวร์มันก็คือมันไม่ใช่แค่ตัวศิลปินแต่มันคือทั้งทางกรุ๊ปโดยที่เราไปอ่ะเราไปในแบบเวลาเราไปโชว์เราไป full band เนี้ยมันก็จะมีเรื่องของแบบนักดนตรีวงช่างหน้าช่างผมตากล้องทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นคาราวานเลยป่ะพี่หญิง
ใช่ใช่ทริปหนึ่งจะประมาณสิบเจ็ดคน
อุ้ยแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะตอนแรกนึกว่า
ไม่เยอะถือว่าทีมแบบ
แบบห้าสิบบวกอะไรอย่างนี้
เออมามามาสิบเจ็ดคนถือว่าเป็นทีมที่ compact มากแล้วแบบทุกคนสามารถทำหน้าที่แทนกันได้นะมันเลยมันเลยทำให้ทำให้ทัวร์อยู่ในไซส์ที่กระทัดรัดเพราะว่าการที่สมมติทัวร์มันมันคนเยอะอะค่ะมันก็ยิ่งเปลืองค่าใช้จ่ายงอกใช่ไหมค่าเดินทางค่าโรงแรมค่าแบบอาหารการกินอะไรเงี้ยมันก็จะงอกส่วนมากไปถึงอะพักหนึ่งวันครึ่งวันเท่านั้นแหละเออไปถึงก็จะเย็นๆแล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะก็จะโชว์ละมันก็จะมี
อืม อื ม
schedule ออกไปว่าอ่ะเช้าทำอะไรบ่ายทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในหนึ่งวันมันก็จะยาวนานมากมันก็ตั้งแต่เริ่มเก้าโมงจนถึงแล้วแต่ประเทศอะค่ะบางทีถ้ามีทำ fan benefit เยอะอะพี่ก็เคยจบที่แบบตีสองอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ
ก็คือจนคนสุดท้ายโอ้โห
เอออะไรอย่างนั้นก็คือก็คือไปไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเป็นเซตประมาณนี้อืม
สุดยอดอะเท่าที่ฟังดูมา
แต่สนุกนะ
ไม่ไม่มีคำว่า marketing แล้วอะแบบว่าเออไม่มีแล้วอะกลายเป็นผู้จัดการผู้จัดการวงแล้วอะ
ไม่มี เอออะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นจัดการชีวิตของทุกคน
โอเคเดี๋ยวพี่หญิงกินต่อก่อนแล้วเดี๋ยวเราคุยกันต่อค่ะมีอีกหลายคำถามถามไปเรื่อยๆ โอเคมือนี้นะคะสามร้อยแปดสิบหกบาทไส้หนึ่งร้อยบาทเนื้อเป็ดสองร้อยอันนี้จะเป็นจานพิเศษนะคะเป็นเนื้อสะโพกคะน้าสี่สิบน้ำเปล่าสิบบาทน้ำแข็งเปล่าสามบาทจานอ๋อจานเปล่าไม่คิด
เป็นอย่างนั้นไปค่ะ
<laughs> มีคีมากันจานจานเปล่าศูนย์บาทค่ะโอเคแล้วก็เส้นเปล่าสามสิบบาทต่อจากนี้จะเดินไปกินกาแฟกันต่อเนอะ
ดีมา โอเคค่ะ ไปค่ะ
โอเค ทุกอย่างมันใกล้ไปหมดเลยอ่ะเรียกได้ว่าคลิปนี้พี่หญิงไม่มีเวลาให้เพชรย่อยนะเพราะมันถึงแล้ว
ใช่เลย ร้านกาแฟชิคในย่านนี้
จริงร้านนี้คือดังมากนะในหมู่นักวิ่งตอนพี่หญิงส่งมารู้เลยนิฟคอฟฟี่ฉันเคยมาแล้วเชิญค่ะ
เอง
พี่เอาไอซ์อเมริกาโน่จ้ะพี่หญิงเอาอะไรคะ
อ่าลาเต้เย็นค่ะ
ระหว่างรอกาแฟนะคะเพชรสั่งเป็นอเมริกาโน่พี่หญิงเป็นลาเต้เพราะร้านนี้ลาเต้อร่อยใช่ไหม
ลาเต้ค่ะเออลาเต้อร่อย
ร้านนี้แนะนำนะทุกคนมีที่จอดรถด้วยแล้วเพชรว่าไวน์เขาดี
ใช่เสาร์อาทิตย์เปิดนะคะร้านนี้ไม่ได้เปิดแค่วันธรรมดา
ใช่ ก็วิ่งเสร็จออกกำลังกายที่สวนมาตรงนี้ได้โอเคเดี๋ยวมาคุยกับพี่หญิงต่อกันดีกว่าระหว่างกาแฟมาว่าทำงานทั้งส่วนที่ทำในประเทศเนอะแล้วก็ที่ต่างประเทศด้วยต่างกันไหมอ่ะ
อืม เออต่างค่ะคือพอมันไปหลายประเทศอะ culture มันต่างกันหมดเลยอะเราอะเหมือนแบบคือพอเราไปแค่แค่ช่วงเวลาสั้นๆใช่ไหมแต่เราจะสามารถเรียนรู้ Culture ของแต่ละประเทศได้ภายในการระยะระยะแค่ไม่กี่วันนะคือเรารู้เลยนะไปถึงก็จะมี
อืม
sense ว่าแบบอ๋อคนที่นี่เป็นแบบนี้คนที่นี่เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วความความแบบน่าตื่นเต้นของมันคือมันสนุกมากที่แบบมันเหมือนพอเราเจอคนเยอะเจอหลายประเทศอะไรอย่างเงี้ยวิธีการทำงานมันต่างกันอะไรเงี้ยเราก็จะชอบแบบชอบจินตนาการว่าอุ้ยแล้วถ้าฉันเป็นคนที่นี่ฉันฉันจะเป็นแบบนี้ไหมนะอะไรเงี้ยหรือฉันชอบแบบฉันชอบที่นี่จังเลยอะไรเงี้ยฉันดูเหมาะกับอะไรอย่างนี้จังเลยอะไรเงี้ยคือมันสนุกกลับมาไทยก็จะก็จะอยู่ในใน
อืม อืม อืม
culture culture ไทยแต่ว่าเอาจริงๆคือบริษัทพี่เนี่ยมันพี่ว่ามันไม่ได้ไทยขนาดนั้นเว้ยมันแบบ
มีความ international เนอะอืม
ใช่แล้วมันก็เป็น feel แบบสตาร์ทอัพมากๆอ่ะคือเหมือนแบบมันสามารถ
อืม
adapt ทุกอย่างได้อยากทำอะไรทำอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยสงสัยเพราะเพชรรู้ว่าพี่หญิงอะไม่ได้เรียนด้านนี้
<laughs>
เออถ้าใครสนใจอยากมาทำงานค่ายเพลงหรืองานแนวเนี้ยแบบพี่หญิงอะมันมาได้ยังไงแล้วก่อนอันเนี้ยแบบเล่า journey พี่หญิงให้ฟังหน่อยสิเพราะพี่หญิงไปอยู่หลายที่มาถูกปะ
อ๋อ ใช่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 
เออ
จริงๆแล้วพี่ไม่ได้จบตอนนี้เลยพี่จบจบ
บัญชีใช่ไหม
บัญชีเออแล้วก็ที่แรกน่าจะเป็น Data Analyst ก่อน เพราะว่าจบบัญชี stat แล้วก็คือตรงสายเลย
ก็คือทำ stat เลย
ทำ stat เลยแต่สักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าแบบพอเราโตแล้วทำงานเราได้ไปเห็นแบบบรรยากาศการทำงานของแผนกอื่นๆและทีมอื่นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันก็น่าสนุกดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ก็เลยลองไปสมัครงาน marketing ดู
เปลี่ยนสายเลย
เปลี่ยนสายเลยทำแบบแบบมั่นไม่รู้เอาความมั่นอะไรว่าเขาจะรับอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปสมัครที่ห้างแห่งหนึ่งเราก็ทำห้างอยู่แล้วก็ไปสามห้างใช่เราก็สนุกแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยการทำงานห้างมันสนุกจังวะคือมันแบบมัน
อ๋อจำได้จำได้
happening ตลอดเวลาอีเวนต์มันเยอะมันทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนแบบทำงานไปเที่ยวไปอะเราก็รู้สึกแบบเหมือนเราไม่ได้ทำงานอะก็ทำงานห้างอยู่เราจะรู้สึกว่าแบบเออมันก็ชอบแหละแล้วเราก็คิดว่าเราจะกลับไปสายเดิมไม่ได้แหละเพราะเราเสพติดความสนุกไปแล้วไง
อ่า
เราชอบทำงานที่เหมือนไม่ได้ทำงาน ตอนนั้นน่าจะมีเพื่อนชวนไปที่แกรมมี่ค่ะ
อืม
ถ้าจำไม่ผิดเพื่อนชวนไปแล้วก็อ่ะลองดูละกัน ซึ่งตอนนั้นก็เป็น marketing เหมือนกันแต่เนี่ยเห็นไหมก็เริ่มเข้าเข้าใกล้สู่วงการบันเทิงเข้ามาแล้ว
อืมอืม
ก็เข้าไปทำตอนนั้นเป็น เป็น marketing แต่ว่าดูใน part ของงานลูกค้าที่ทำแคมเปญกับศิลปินอะไรเงี้ยจึงยังไม่ได้ดูแลศิลปินโดยตรงไม่ได้ทำ
อ่า
marketing ศิลปินโดยตรงแต่ว่าเป็นทำ
เหมือนอารมณ์อยากจะมา tie-in หรือสปอนเซอร์งานใช่ไหมคะ
อาใช่ใช่เหมือนแบบเอ่อลูกค้าจัดอ่ะทำเพลงทำอีเวนต์ทำคอนเสิร์ตทำแบบคอนเสิร์ตที่มันเป็น special ของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel feel นั้นมากกว่าแล้วก็แบบพวกงาน
อืม
media อะไรอย่างเงี้ยแถวๆนั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็ก็มาที่นี่เออ
แกมมี่อยู่นานเหมือนกันนี่ใช่ไหมคะ
อุ้ยนานมากห้าหกปีอะนานนานเลยเป็นที่ที่ทำงานนานที่สุด
คือเพชรรู้สึกว่าพี่หญิงทำงานแต่ละที่อะนานจริงๆไม่ได้เป็นแบบ
ที่ที่สองคือที่นี่ อืม
job hopper เลยอะ
ไม่เป็น
คืออยู่แบบอยู่จริงๆเรียนรู้จริงๆเนอะ
อืม ใช่ใช่เพราะว่าชอบเรารู้สึกแบบถ้ามันชอบมันไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนงานขนาดนั้น
แล้วจากแกมมี่มาที่ที่นี่ได้ยังไงอะ
headhunt ค่ะโดน
อ่า
headhunt ซื้อตัวมาตลกปะ
จาก LinkedIn งี้เหรอ
จาก LinkedIn headhunt มาจากทาง
อ๋อ
LinkedIn เลย
LinkedIn นี่นะคะอย่ามองข้ามนะ
แล้วก็แบบ เออ headhunt โทรมากล่อมอยู่ประมาณนานอยู่อะคุยโทรศัพท์กับ headhunt ประมาณเกือบสองชั่วโมงอะ
อืม
คือเหมือนเราก็พยายามอธิบายว่าเราทำไมไม่อยากทำเขาก็พยายามอธิบายว่าแต่ที่นี่เนี่ยมันดียังไงอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อซื้อสุดๆซื้อสุด
ใช่ ใช่ก็คุณก็เลยอ่ะอ่ะอ่ะก็ลองสัมภาษณ์ดูก็ได้ไม่เสียหายอะไรเงี้ยก็เลยสัมภาษณ์ดูแล้วแบบพอมาเจอสัมภาษณ์ก็คือเจ้านายคลิกทั้งเจ้านายโดยตรงแล้วก็เจ้านายที่เป็น เอ็ม ดี ก็รู้สึกว่าแบบเออมันคงไม่ได้แย่หรอก
ๆอ
อืมื
ม
ก็เลยเข้ามาจนถึงตอนนี้ก็คือจะสี่ปีแล้ว
จริง
ใช่อยู่ด้วยความสนุกอะแล้วแบบอย่างที่บอกทุกคนว่าไม่ได้รู้สึกเหมือนเหมือนทำงานอะรู้สึกแบบเหมือนมันเล่นมาแบบมันมันสนุกเกินเกินกว่าที่เราจะมานั่งเครียดว่าแบบเออพรุ่งนี้เช้าต้องเจออะไรบ้างวะอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นเลยนะ
มันเพชรว่านี่เป็นกำไรมากๆเลยนะ เพราะว่าบางคนน่ะ
ใช่
ทำงานเพื่อเงินใช่ป่ะแต่ว่าเออทุกคนทำงานเพื่อเงินแหละ
อืม
แต่พี่หญิงได้ทำงานเพื่อเงินและเพื่อความสนุกด้วยว่ะมันคือที่สุดแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่พี่บอกทุกคนเลยในชีวิตพี่ที่พี่รู้จักว่าแบบพี่ว่าพี่โชคดีมากเลยยิ่งกว่าถูกหวยอีกคิดไม่ออกว่าจะเลิกทำงานนี้ได้ยังไงนี่เป็นไงเจ้านายคะ
มันคือที่สุดแล้วอะเออ นี่เจ้านายคะโบนัสนะคะ
เออ
สิ้นปี
เออ
<laughs> ประเมินดีๆนะคะ อ่ะแล้วก็อยากให้พี่หญิงฝากถึง ถ้าน้องๆที่อยากจะเข้ามาทำงานในวงการเนี้ยแบบมีอะไรอยากฝากไหมคะ หนีไป
เอานี้ไป
หรือมาทำงานกับพี่สิลูก
เออเอาจริงๆว่ามันสนุกนะคือพี่ว่ามันสนุกแหละรู้สึกว่ามันเป็นงานที่พี่ว่าถ้าเด็กสมัยเนี้ยมาทำอ่ะมันจะ
อืม
upskill ตัวเองขึ้นได้เร็วมากเลยอ่ะเพราะแบบเหมือนมันใช้ความสามารถหลายด้านการทำงานหนึ่งอย่างอ่ะตอนเนี้ยมันออกแนวแบบเหมือนเราต้องเป็น project owner ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยมันมันขยายความคิดของเราได้พี่ว่ามันแล้วแต่ความชอบด้วยแหละ
อืม
แต่ว่าถ้าสำหรับพี่อะพี่ก็มองว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบรู้สึกว่าตัวเองยังมีแรงยังอยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในในในช่วงเริ่มต้นของชีวิตอะไรเงี้ยมาทำอะไรแบบนี้ก็ดีค่ะอย่างน้อยมันแบบเราเอาไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้หลายอย่างนะ
ร่อนซีวีมาเลย
เออ <laughs> มาที่หมดเลย
เฮ้ยวันนี้แบบเต็มอิ่มมากแต่ว่ายังไม่จบแค่นี้นะทุกคน
อืม
ก็จะให้พี่หญิงพาไปดูออฟฟิศนิดหน่อยด้วยอยากดูนิดๆหน่อยๆกรุบกริบกรุบกริบ
โอเค ได้เลยได้เลย
ได้เลยค่ะ เฮ้ยมาถึงแล้วนะคะออฟฟิศ
อยู่ที่ Office Warner Music Thailand ค่ะจริงๆวันนี้มีอีเวนต์เป็น listening party ของ Ed Sheeran
หมายถึงว่าให้มาฟังเพลงเอสเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันจะเริ่มตอนประมาณสี่โมงเย็นอะไรเงี้ยเขาก็จะเชิญสื่อเชิญอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นแบบ
อ๋อ
listening party แล้วก็เปิด track ที่ launch จะให้ฟัง
คือพี่เอสออกเพลงใหม่เหรอ
นี่เป็นไง ใช่
อ๋อ ไม่รู้เลยอ่ะเฮ้
ที่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับเอาไว้จัดงานที่มันสามารถทำในออฟฟิศได้อะไรเงี้ยเอ่อตรงเนี้ยจริงๆมันจุคนได้ไปเป็นร้อยนะ มีงานแถลงข่าวหรืองานวันเกิดศิลปินหรืออะไรเงี้ยก็ได้แล้วก็คือศิลปินอ่ะถ้ามีโชว์เล็กๆอะไรเงี้ยก็คือโชว์ตรงนั้นได้เลยเพราะว่าเรามีอุปกรณ์แล้วก็จออะไรเงี้ยก็คือใช้ได้ค่ะ
อืม อืมอ๋อตรงนี้มี stage ตอนนี้ในค่ายมีศิลปินกี่คนเนาะพี่หญิง
ก็คิดว่าน่าจะประมาณเกือบยี่สิบ
แต่ในสังกัดพี่หญิงประมาณห้าใช่ไหม
ใช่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 
ตื่นเต้นอะไม่เคยเข้ามา
วงการบันเทิง
แต่ว่าดูเป็นออฟฟิศของคนรุ่นใหม่อะ
ใช่ใช่เราก็มี
นี่คือห้องซ้อมเหรอไหนไหน
นี่ อันนี้แล้วก็ฝั่งนั้นก็คือเป็นห้องซ้อมเลย
อ๋อ เฮ้ย คืนนี้เป็นครั้งแรกที่ที่เราอะเข้ามาของจริง เราไม่เคยเข้ามาดูเลยค่ะ อ๋อ ที่เขาจะแบบคุมอยู่ตรงนี้ใช่ปะ
ใช่
แล้วศิลปินก็อยู่ข้างใน
มันก็เป็น ถูกก็คือตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งบอร์ดที่คุม sound อะไรเงี้ยทั้งหมดนะแต่ปกติก็นักดนตรีก็จะเอาอุปกรณ์กันมาเองแต่ว่า
อ่า
standard เราก็จะมีอันนี้ให้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็พวกคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเอามาตั้งอืมนักดนตรีก็มาซ้อมตรงนี้
อืม ใครถนัดของตัวเองก็หยิบมาได้
ใช่
ดีจังเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่าจะซ่อนตัวอยู่ในตึกนี้
ใช่ ว้าวไหม
จริง ไหนมีตรงไหน ตรงไหนเยี่ยมได้อีกไหมคะ
คือสตูดิโอ
อ๋อ
เอาไว้ทำสื่อทำสัมภาษณ์ใดๆอะไรอย่างเงี้ยหรือถ่ายคอนเทนต์ง่ายๆก็คือใช้ห้องนี้ได้เลยศิลปินก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาใช้
อื ม อืม โอเค
เห็นไหมดูเป็นค่ายเพลงขึ้นมาหรือยัง
ค่ายเพลงดูเป็นค่ายเพลงละ
ดูเป็นค่ายเพลงขึ้นมาหรือยัง
อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบเครื่องดื่ม pantry เนาะ
Pantry ใช่ก็ทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้กลางวันทุกคนก็ชอบมานั่งทานข้าวตรงนี้นะ
ออฟฟิศนี่โมหนักนะเนี่ยก็ก็หนักอยู่นะ
พอสมควร พอสมควรค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วโซฟาเนี้ยเขาตั้งใจให้มัน adjust ได้ตามแบบสิ่งที่เราอยากจะใช้อะไรเงี้ยค่ะอยากจะใช้ทำอีเวนต์อยากใช้
อืม อ๋อมันดู ขยับได
มันขยายได้หมด้เลยคือมันเป็นฟรีเออแล้วก็คือแล้วแต่ว่าจะจัดแบบไหนใช้ทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะหรือบางทีแบบ
มันเป็นสี่เหลี่ยม อืม
เอ่อทีมถ้าเบื่อข้างในก็คือมานั่งคุยนั่งทำงานกันข้างนอกตรงนี้อืม
ก็ค่อนข้างให้อิสระเนอะเพชรว่ามันเป็นสายงานที่ต้องใช้
ใช่ใช่ใช่
creativity สูงมาก
ใช่มีกีตาร์อยู่ตรงนี้ใครเบื่อก็ออกมานั่งเล่นกีตาร์
ใช่ เบื่อก็เล่นกีตาร์มีโต๊ะพูลมีทุกอย่างที่ทำให้แบบคลายเครียดแล้วก็ไอเดียออกเนอะ
เออมีโต๊ะพูลด้วยถูกมีโต๊ะพูล ใช่ ถูก
ดูเป็นออฟฟิศที่ดูดีอ่ะ
นั่นแหละซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วปกติจะมีน้องฝึกงานนั่งอยู่เป็นปริมาณมากแต่วันนี้น้องน่าจะออกไปอีเวนต์
อืม
ข้างนอก เออก็เลยไม่เหลือปกติก็จะนั่งกันเป็นกลุ่มๆ brainstorm ทำทำอะไรอย่างเงี้ยกัน
อืม แล้วออฟฟิศมีแค่ชั้นเดียวไหมพี่
ชั้นเดียวเนี่ยแค่ล็อกนี้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วพนักงานมันแค่เออมีแค่ประมาณแบบสามสิบกว่าคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นจริงๆไม่ได้ใหญ่มากเนอะ แต่ว่าส่งงานกันหนักจริงๆ
ส่งงานหนักด้วยความที่มีสามสิบกว่าคนมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้
ส่งงานหนัก <laughs> ก็คือทำทุกอย่าง
<laughs> ใช่
นอกจากเป็น marketing แล้วก็เป็นผู้จัดการวงนะคะผู้จัดการ
ใช่ถูกต้องผู้จัดการ
World Tour
World Tour
ทำทุกอย่าง วันนี้ก็ขอบคุณพี่หญิงมากๆ
ถูก ได้เลย
สนุกมากที่พาไปกินหลายร้านแถวนี้ที่อร่อยแล้วก็ได้มาเยี่ยมชมออฟฟิศได้ประสบการณ์มุมมองใหม่ๆกับอาชีพที่เพชรก็ไม่เคยรู้แล้วไม่เคยถามพี่หญิงลึกขนาดนี้
โอเค ได้ ค่ะ ใช่ไหม
นั่นแหละทุกคนก็ขอบคุณพี่หญิงมากวันนี้ได้เปิดมุมมองใหม่ๆเนอะเผื่อใครสนใจสายงานนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เผื่อเป็นไอเดียแล้วก็เห็นภาพมากขึ้น
อืม ได้ค่ะ น่าจะแหวกแนวสุดในบรรดาทุกคนที่ทำคลิปมาเลยป่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้ก็เป็นน้องเพชรนี่แหละทำ ไอ บี ทำ consult มันเป็นแบบอาชีพที่แบบ
เออ เออจริงจัง consult auditor อะไรอย่างเงี้ย
เออจริงจังใช่หรือว่าแบบเพื่อนอีกคนก็เป็นบล็อกเกอร์เหมือนกันแต่อันนี้คือเพชรรู้สึกเฮ้ยมันไม่เหมือนใครไม่ค่อยมีใครทำแล้วรู้สึกชีวิตพี่หญิงสนุก
อ่าอ่าอ่า อือหือ
อืมเลยอยากมาค่ะวันนี้
พอยัง <laughs> สนุกพอยัง <laughs> สนุกพอแล้ว
<laughs> สนุกพอละ จริงๆก็ไม่พอหรอก <laughs> ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
<laughs>
วันนี้สนุกมากๆเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน
ได้ค่ะ โอเค ค่ะ
ขอบคุณ
บ๊ายบาย
พี่หญิงและออฟฟิศมากค่ะ